สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผม หลังจากที่คอยนะครับมาหลายวันนะครับ วันนี้ฝนก็ได้ตกลงมานะครับ ก็ตกแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็นานประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็มีลมเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ก็ทำให้ต้นพริกได้รับ ความเสียหายอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือกิ่งโน้มลงนะครับ ต้นล้มนะครับ เนื่องจาก เราไม่สามารถที่จะ คือเราไม่ได้ทำ หลักหรือว่าทำ ราวให้มั่นคงนะครับ มันต้นพริกมันได้รับน้ำฝนมันก็ ทำให้ ต้นล้มได้นะครับ เนื่องจากต้นพริก นะครับไม่ไม่มีระบบรากแก้วนะครับ มันก็ทำให้ล้มได้นะครับ แล้วก็กิ่งก็จะ บิดงอเนื่องจากน้ำหนัก หรือว่าการกระแทกของเม็ดฝนนะครับลงมานะครับ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ตายนะครับ ไม่ตายนะครับ แต่สิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือนี่แหละนะครับ มีน้ำท่วมขังในบริเวณร่องนะครับ เนื่องจาก ดินบริเวณนี้เป็นดินที่ ขังน้ำนะครับนะครับ ดินที่คือไม่ซับน้ำลงไป ใต้ดินนะครับ เนื่องจากมันไม่ใช่ดินทรายนะครับ มันเป็น ทรายแป้งนะครับ ทรายเหนียวนะครับ เป็นทรายเหนียวนะครับ มันก็จะอุ้มน้ำอยู่แบบนี้นะครับ นะครับ ถ้า ฝนหยุดตกมันก็โอกาสที่น้ำจะลดไปมันก็ก็มีสูงนะครับ แต่ว่า ก็ไม่แน่นะครับ มันอาจจะตกมาอีก เพราะว่าก็มืดฟ้ามัวดินมาอยู่นะครับ มีมืดฟ้ามัวดินมาอยู่อาจจะ ตกลงมาซ้ำอีกนะครับ ในเย็นวันนี้นะครับผมนะครับ การฉีดพ่นนะครับทางใบนะครับ การ ดูแลนะครับ ให้พริกของเราสามารถ ต้านทานนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นพวก แคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนก็ฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ใส่พวก ปูนขาวปูนโดโลไมต์ทางดินนะครับ ทางรากนะครับ เพื่อ ให้พืชได้รับแคลเซียมรับแมกนีเซียมนะเพื่อลด ความเป็นกรดของน้ำฝนในช่วงนี้เนื่องจากจะมี ไนโตรเจนลงมาเยอะนะครับ พวกคาร์บอนพวกอะไรนะครับลงมานะครับ ก็ใส่ถ้าท่านใดใส่ไปแล้วนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งเดือนก็ก็ยังไม่ต้องใส่อีกก็ได้นะครับ ก็ฉีดพ่นเอานะครับ เอาปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์ หรือว่าแคลเซียมไนเตรตนะครับ มาละลายน้ำฉีดพ่นนะครับ หรือว่าไปซื้อเอา แคลเซียมโบรอนที่เป็นชนิดน้ำนะครับ บรรจุขวดนะครับของบริษัทนะครับ ตามร้านค้าทั่วไป นะครับ มาฉีดพ่นเอาก็ได้นะครับผมหรือจะสั่งใน Lazada ทาง Shopee ก็มีขายนะครับผม นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเสริมในช่วงนี้นะครับ ก็ ควรจะ ใช้กะน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทางด่วนนะครับ น้ำตาลทางด่วนนะครับ ผมมีน้ำตาลทางด่วนเป็นชนิดน้ำชนิดบรรจุขวดนะครับของบริษัท นะครับ น้ำตาลทางด่วนนะครับ นะครับ Too Fast นะครับของบริษัท นี่แหละนะครับ ผมก็จะฉีดพ่นนะครับ สักประมาณเอาสักประมาณห้าวันต่อครั้งนะครับเพื่อ เพิ่มน้ำตาลที่ใบนะครับให้น้ำตาลเข้าไป เขาเรียกว่า สร้างสัดส่วนนะครับสร้างสัดส่วน ระหว่างคาร์บอนนะครับต่อไนโตรเจนนะครับเพื่อให้พริก นะครับได้รับ น้ำตาลนะครับเข้าไป เขาเรียกว่า สร้างความสมดุลนะครับ ถ้าได้รับไนโตรเจนจากฝนมากเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ พริกมันแตกยอด ไปเรื่อยๆนะครับ การติดดอกการ ยืดผลขยายผลก็จะ เรียกว่าลดบทบาทลงนะครับก็เลยต้องมีการเสริมน้ำตาลทางด่วนนะครับทางใบ นะครับให้กับพริกนะครับในช่วง ฝนตกใหม่ๆแบบนี้นะครับหรือว่าตลอดฤดูฝนนั่นแหละนะครับ นะครับเพราะว่าแสงอาจจะน้อยลงนะครับในช่วงฤดูฝนเราต้อง อให้น้ำตาลทางด่วนนะครับถ้าใครไม่ไม่อยากซื้อแบบนี้ก็ไปซื้อน้ำแดงก็ได้นะครับ น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะครับผสมกับ สุรานะครับสุราขาวนะครับ อัตราส่วนก็คือน้ำแดงนะครับ ประมาณสองช้อนแกงนะครับ กับสุราขาวประมาณหนึ่งแก้วเป๊กนะครับ แช่แช่ไว้หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งคืน นะครับก็นำมาผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ฉีดพ่น ให้กับพริกนะครับ อัตราต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ นะครับ ฉีดพ่นนะครับแล้วก็ฉีดพ่นซ้ำได้ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้งนะครับก็จะทำให้พริกนะครับติดผล นะครับติดดอก นะครับแล้วก็ขยาย ผลได้ดีนะครับผมนะครับ ตอนนี้ผมได้สั่ง นะครับตัวใหม่เข้ามาอีกนะครับแต่ว่าของยังมาไม่ถึงนะครับ ผมสั่งกรดซิลิคอนนะครับเพื่อมา เสริมทางใบให้พริกนะครับ อ่าเป็นขนาดหนึ่งลิตรนะครับเพื่อมาทำให้พริกนะครับสร้างสาร นะครับขึ้นมาต่อต้านกับพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับทั้งเชื้อรานะครับทั้งเชื้อราเชื้อโรคแมลงนะครับในช่วงหน้าฝนนี่มี อะไรหลายๆอย่างนะครับที่จะมาทำให้พริกของเราอ่อนแอหรือว่าได้รับผลกระทบนะครับ อ่าก็เลยต้องมีวิธีเดียวก็คือทำยังไงจะทำให้พริกของเราแข็งแรง นะครับต่อสู้กับ โรคแมลงต่างๆได้นะครับก็คือนะครับการ อ่าผมก็ได้ศึกษามาแล้วนะครับว่าการใช้กรดซิลิคอนนะครับ มาทำมาเสริมให้กับพริกนะครับก็จะทำให้พริกนั้น นะครับ แข็งแรงนะครับนะครับ แล้วก็สามารถสร้างสาร ขึ้นมาต่อต้านกับเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับทั้งแมลงต่างๆได้ ด้วยนะครับผมนะครับก็ อีกสักประมาณ สองสาม วันนะครับของจะมาถึงนะครับ นะครับก็ เดี๋ยวมาถึงแล้วผมก็จะนะครับทำการฉีดพ่นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะทำคลิปนะครับติดตามผลนะครับว่า พ่นแล้วเป็นยังไงนะครับฉีดพ่นแล้วดียังไง นะครับคุ้มค่าหรือไม่นะครับผมก็จะได้ทำคลิป นะครับติดตามผลไปเรื่อยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็คอย กดติดตามนะครับกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ ลุงชัยนะครับผม ได้ มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแบ่งปัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม ครับ ก็ นะครับ ช่วงนี้ก็จะทำคลิปนะครับ การดูแลพริก นะครับสวนใหม่นะครับเป็นพริกนอกฤดูก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าปลูกในช่วงฤดูแล้งนะครับแล้วก็มาติดดอกในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปลายฤดูแล้งกับกับต้นฤดูฝนนะครับก็จะมีผลกระทบเรื่องของดินฟ้าอากาศและก็โรคแมลง ต่างๆมากมายนะครับ จะได้ผล หรือไม่ยังไงนะครับก็ได้โปรดนะครับ ทุกท่านก็ได้โปรดติดตามนะครับกด Subscribe เอาไว้นะครับผมนะครับจะได้ติดตาม ผลงานไปด้วยกันนะครับนี่ก็คือการนี่เป็นการทดลองนะครับ ซึ่งผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับการปลูกพริกนอกฤดูนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแต่ว่าทำยังไงนะครับทำทำไปแล้วถ้ามันได้ผลดีนะครับโอกาสที่เราจะ จำหน่ายพริก มีราคาสูงนะครับได้ราคาสูงมันก็ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลการเอาใจใส่นะครับ ของเรานะครับการศึกษาหาความรู้ของเรานะครับมานำมา ประยุกต์ใช้นะครับในการดูแลนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับผมลุงชัยไร้บ้านนา Channel นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ